ในวันที่น้องมิมิแต่งหน้าสวยได้ไปปาร์ตี้กลับมีคนต้องนอนร้องไห้ ทุกคนวันนี้คือวันดีวันเกิดเพื่อนของน้องมิมิมาพามิมิกลับมาที่โรงเรียนเก่าก่อน
มา
พอมาถึงเด็กๆก็รีบวิ่งเล่นกันใหญ่เลยคิดถึงบรรยากาศแบบนี้บ้างโอ้โห
ใคร
ดูสิโรงเรียนเปลี่ยนไปตั้งเยอะแน่มีแต่ของเล่นน่าเล่นสุดๆ
มี
เสร็จแล้วเด็กๆก็มาโผล่ที่งานปาร์ตี้แล้วงานก็มีกิจกรรมเยอะมากเด็กๆก็วนเวียนกันเล่น
ใน
paint หน้ามิมิบอกว่าเขาจะ
น้อง
paint หน้าเป็นเจ้าหญิงออโรราผสมราพันเซลทุกคนคิดว่าไงเหมือนไหมในขณะที่เด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนานแถมมีมายากลให้ดูแล้วก็มีตู้คีบตุ๊กตาใครจะรู้เหรอว่าในอีกมุมนึงมีคนนอนร้องไห้อยู่กลับไปในคืนก่อนหน้าป๊าป๊ามาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเฉลิมฉลองวันหมาดำกันนะป๊าจัดแจงเตรียมการใหญ่วัดพื้นที่ผนังเพราะจะเอารูปภาพ
ใคร ย้อน ปับ
backdrop มาติดป๊า
ปับ
plan ว่าจะฉลองให้จิโกะชุดใหญ่หลังการผ่าตัดด้วยแต่ดูเหมือนว่าเมื่อวันนั้นมาถึงมิมิกลับเอาแต่ไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนเล่นจนดึกดื่นทิ้งหมาดำจ่อยๆสองตัวให้รออยู่ที่บ้านกลับมาถึงก็ไม่สนใจเขาเอาแต่งองแงไม่อยากลบหน้าทุกคนจิโกะร้องไห้จนเจ็บแผลผ่าตาไปหมด
แต่ เล่น พอ โทษ
เอายังไงดีป๊ากับมิมิแบบนี้เราต้องจัดปาร์ตี้ย้อนหลังให้หรือเปล่า